สวัสดีทุกคนจ้า สวัสดีใน EP 4จ้ะ ตอนนี้ก็เก็บสัมภาระย้ายเกาะแล้วจ้ะ อ๋อ ก็มากัน 4 ถึง 5 คืนจ้ะ เก็บสัมภาระเรียบร้อยแล้ว วันนี้ทะเลน้ำนิ่งจ้ะ พายเรือสบายๆเนาะ มีอากาศรอบข้าง ก็จะอำลาเกาะนี้แหละจ้ะ ปีหน้าก็เจอกันใหม่ แฟนก็เก็บก้อนหินออกจ้ะ เอาก้อนหินเป็นยึดเอาไว้จ้ะ แล้วอ้อจะไปช่วยแฟนก่อนเด้อ ตอนนี้ก็เตรียมสัมภาระลงเรือจ้ะ อัดไปให้เท่าเดิมจ้ะ น้ำนิ่งน่าพายจ้ะ ไม่มีเรือมาสักลำเลยวันนี้ แฟนก็จัดของลงเรือแล้วจ้ะ ของอ้อก็เสร็จเรียบร้อยแล้ว นั่งรอให้แฟนแพ็คของจ้ะ เรือยอชต์ก็มาหนึ่งลำจ้ะ
Se pitäisi sinne laittaa johonkin.
บ๊ายบาย เกาะนี่จ้า เกาะเล็กๆ ไม่ใช่เป็นเกาะของรัฐบาลเลยจ้า เกาะของส่วนบุคคล แต่ก็สามารถมากางเต็นท์ได้จ้ะ เราไปเกาะหน้ากันเลยจ้า อีก 2 คืน ตามกันมาเลยเด้อจ้า พายเรือตามหงส์จ้ะ มีลูกแปดตัวเนาะ
Ja.
พอมันหนีเลยจ้ะเม่นน่ะ โนเปียวโนเปียว ตาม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  แต่ก็สงสารมันนะมันว่ายหนี หงส์กำลัง โตเลยจ้ะ แล้วก็จำเอาจำเอาก่อนจ้ะ แกบอกว่าป้ายนี่เขาบอกว่าห้ามขึ้นเกาะนี่จ้ะ เกาะที่ใหญ่มากๆประมาณ30 กิโลเมตร ห้ามขึ้นเด็ดขาดจ้ะเอาไว้ให้ สัตว์เขาอาศัยนะ
Saa asua eläimet rauhassa eikä kasvia
ห้ามไปรบกวน
sotketa.
สัตว์เลยจ้ะ ก็จะเป็น เกาะเล็กเกาะน้อยจ้ะ ถ้า ขึ้นไปเล่น บนเกาะนี่ถ้า ตำรวจขึ้นเฮลิคอปเตอร์มาเจอก็ โดนค่าปรับไป200 ยูโร มีนกนอนสบายใจเลยจ้ะ เกาะแก่งกันนี่ก็ หลายจ้ะเกาะไม่มีต้นไม้เนาะหินว้ามี หงส์ด้วยจ้ะ เดี๋ยวซูมให้ดูหงส์ ซูมหลายภาพก็แตกเขาหนีจ้ะ ปากสีดำเหลือง
Jossain on varmaan kauriita, mutta ne on paikoillaan tuolla puitten seassa.
บินหนีแล้วจ้ะ <laughs> ไปแล้ว
Aika vaikea päästä ilmaa, joutuu juokseen pitkän matkan.
บินหนีไปแล้วจ้ะ ตอนนี้ไกลถึงแล้วจ้ะ ถึงเกาะที่เราจะไปกันเนาะ ก็มีธง
Joo, täällähän on komeeta avomeri.
เขา หาปูกันจ้ะ
Tuolla tuolla.
ตะคงตะข่าย ข้ามอีกไปจักหน่อยหนึ่งก็ จะเป็น เกาะที่นอนกันจ้ะ
Kummerisaari, joo.
Tämä on semmoinen paikka, voi tuuli muuttaa suuntaa, mutta täällä on aina tyyni.
เดี๋ยว
Tuolla toisella puolella on se pieni kaunis kivisaari, mutta sinne ei voi nyt mennä, kun sinne tuulee. Minä on.
ถึงที่หมายแล้วจ้าทุกคน แล้วก็จะมานอนเกาะตรงนี้กันจ้า มีสาหร่ายเลยจ้า เราจะหาส่วนกุ้งแถวนี้จ้า ถึงที่หมายแล้วจ้าทุกคน แล้วก็จะ ขึ้นเกาะกันเลยจ้า
Ei.
แฟนก็ ออกไปดูก่อนจ้ะว่าเอายังไง ลากก็ขึ้น ย่า ไปนะวะ สบายนะ สบายกันนะ <laughs> ตรงเดิมที่เคยมานอนกันจ้ะ ก้อนหินก็ยังอยู่ที่เดิมจ้ะ ไม่ได้มา2 ปีแล้วเนาะ ก็ฝั่งนู่นก็จะเป็นบ้านพักฤดูร้อนเขาจ้ะ อยู่ไกล จากเขาจ้ะ วิวตรงนี้สวยมากจ้ะ ตอนนี้ก็จะ เอาสมบัติ ออกจาก เรือจ้ะ จะขึ้นมากางเต็นท์นอน นอนกันได้2 คืนจ้ะ วัน อังคารก็กลับ บ้านละจ้ะ
Tää olikin eri sininen kassi.
ตอนนี้ก็เริ่มกางเต็นท์กันแล้วจ้ะ
On vähän tumma sininen.
มาช่วยออกกางเต็นท์เลยจ้า พอลมเอาเขายากจ้ะออกก็เลยว่า จะเอาวิธีการที่เราสูบในเต็นท์เลยจ้ะ มาช่วยอ้อสูบเด้อ มาช่วยสูบ
Ensin tuntuu, että se vuotaa.
ได้และจ้ะบออ้อจ้ะ เล่นเอาเหือแตกเลยจ้ะเพราะว่า ในเต็นท์อากาศร้อนมาก หอบ ปิด รูดซิปเอาไว้ก่อนจ้ะ มาเล่นน้ำก็อ้อกันจ้ะผ้าถุงแม่บ้านเอง จะตีโป่งได้ไหม โอ้ยเหนื่อย เอา
Oletko sinä uimassa jo?
อย่า โอ้ย เลี้ยวกัน อุ้ย กระสีกี่เปีย
Tuossa on vähän tasasta.
Liukas.
Bikini. Kylmä. Onko video päällä?
Kyllä.
Kylmää.
<laughs> ได้เวลา ผูกเปนอนสบายสบายชิวๆแล้วจ้ะ
No ei tästä tiedä vielä, mikä tästä tulee.
แล้วก็ Viimeinen punainen liukumasto. Muistako? Punainen liukumasto.
Ai jaa.
เอสมา ไม่รู้จะพอดีไหมแกว่าต้นมันไกล
Sitä tämä parempi.
แต่เมื่อครั้งที่แล้วจ้ะ ใช่เป๊สีแดงจ้ะ ตอนนี้เอาเป๊แบบไม่ให้ยุงมันกัดได้จ้ะ
Ensimmäinen kiristys.
เสร็จแล้วจ้า หาบ่อนเล่นมือถือ เสร็จแล้วจ้า ผูกเป นอน
Joo, tässä voi nukkua kaksi aamulla poikittain.
ชิวๆ แกบอกว่าเอาไว้นอนกลางคืนก็ได้
Tässä näin.
มีไอ้นั่น
No,
มีไอ้เปไอ้ยุ้ง เข่า
kyllä tämä voi olla hieno nukkumapaikka.
การยุ้งเข่าแต่ข้างล่างมัน จะกัดตูดคือเก่าแหละ
Minä voin olla ensimmäisen yön tässä.
เออ
Nyt ei ole vesisadetta. Niin.
ถ้าฝนไม่ตกก็คือจะดีนะ
No niin.
อ๋อชิวสบายสบายเลยจ้ะพี่น้อง ได้ที่เล่นมือถือใหม่
Auringolta suoja.
ช่างภาพก็แกว่งไปแกว่งมาเด้อเอาก็ฮิว่าเดี๋ยวนอนกันด้วยจ้าพักผ่อนก่อน
Joo.
ช่างภาพ
Nyt sammuttaa.
วโลกวัต
Tuolta päin kanssa, että näkyy maisema.
แกบอกว่าให้ไปถ่ายด้านหลัง แกแล้วก็จะเห็นวิวงามๆ เอ้าเขาก็ต้องถ่ายหน้าพระเอกนะ นี่ โอ้โห งามงามงามทางนี้ วิวร้อยล้าน ห้องครัว วิวหลักล้าน มาดูกันว่าออยู่ก็อกินอะไรกัน นี่ เข่า
Joo, se on
สองจ้ะ
uusi malli.
200 กรัม จะเป็นเข่า
Mikroon laittaa se pussi.
แกบอกว่าต้องไป
Ja paistaakin voi.
ไมโครเวฟ ก็จะเป็นซองแบบนี้จ้ะ ใส่ปลากระป๋องด้วยจ้ะ ตอนนี้ก็ ต้มแล้วจ้ะ ใส่ปลากระป๋องเข้าไปแล้ว เดือดเดือด อาหารของอ้อจ้ะ บนเกาะง่ายๆเนาะ
Jaksaa meloon tuonne saareen, että pitää syödä. Mutta ei.
เมนูเล่าจัง
No, vaihdetaan.
ให้ นี่จ้ะเขาเป็นเข่าเป็น เม็ดๆแบบนี้จ้ะ
Voi leipää.
บางทีก็เลี่ยนเหมือนกันจะออกก็เลยเอา แอปเปิลกับพริกเกลือมากินเพื่อการเลี่ยนเนาะ ชีวิตติดเกาะกินอะไรง่ายๆจ้ะ <laughs> ร้อน
Vähän kuuma. No, nyt on riisiä. Vino oli vähän kummallisen makusta.
ตอนนี้จะพาไปชมเกาะ ข้างหน้าแล้วนะจ๊ะสองเกาะติดกันน่ะ จะพาไปชมพระอาทิตย์ตกดินว่าจะสวยงามขนาดไหนจ้ะ เราขึ้นเกาะกันมาแล้วจ้ะ เกาะนี่ไม่สามารถให้คนได้ มา กางเต็นท์จ้ะ แต่สามารถขึ้นมาได้จ้ะ ขึ้นมาชม ธรรมชาติเนาะ พระเอกเดินชมวิวจ้ะ โอ้ทะเลแสนงาม ยาม2 ทุ่มเกือบ3 ทุ่มจ้ะ
Se meni johonkin piiloon.
แสงอาทิตย์ยามเย็นจ้ะ ตรงนี้วิวสวยมากๆเลยจ้ะ
Juttu, että tulee kohta kuva.
ก็จะมีน้องหงส์เนาะ เขาก็ว่ายน้ำ หากินตอนกลางคืนจ้ะ ตอนนี้ก็3 ทุ่มกว่าแล้วจ้ะ ออกับแฟนก็มาปิกนิกกันจ้ะ ชมพระอาทิตย์ตกดิน มืดมิด มืด พระอาทิตย์สวยไหมทุกคน วิวที่เป็นวิวที่สวยมากเลยจ้ะ เพราะว่า มันเป็นพระอาทิตย์ ตกตอน4 ทุ่มเนาะ มันไม่ใช่เที่ยงคืนนะ งามงามเลยจ้ะ คลิปนี้ออก็ ขอลากันเลยเด้อจ้ะ เอาวิวสวยๆมาฝากทุกคนจ้ะ เจอกัน EP 5 จะมีอะไรให้ดูอีกเด้อ บ๊ายบายทุกคนจ้า บ๊ายบาย